นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง ให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อาเทียนท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ยอมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉะนั้น ยะชิตังปฏิตัง โย เยตาพ้นเหตามปรารถนาและตั้งใจแล้ว เยปะเมวะสมิจันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพภุเรนตุสังปปาน ขอความดำริทั้งปวงจนเต็มที่ ยันโดปนันระสวย เมื่อพระจันทร์ในวันเพ็ญ มานิโยติระสวย เมื่อแก้วมณีอันสว่างสวัยควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ
ความจะไรทั้งปวงจงบำราไป
สัพพะโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีเทคายุโกภวะ ท่านจะเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสนิจังวุฒัง จันทังโรธรรมัง อายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพลัง ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติว่า เมียปกติอนัม กาเลดดันติสปัญญาวดันโยวิตมัจจรัง โอโยโกเตสุตาเดสุ เวปัสสนมานาตัสสะเวปุระโหติทักขินัง อายนทางไรเราได้เป็นผู้มีปัญญา มีปกติรู้จักคำพูดปราศจากตนี มีใจเลื่อมใสและในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ตรงคนที่บริจาคทาน ทำให้เป็นของที่ตนถวายโดยการนิยมในการสมัย ทาสินาทานของทายกนั้นเป็นคุณสมบัติมีผลไพบูลย์ เยตันทานุโมดันติ ชนเราใด อนุโมทนา หรือช่วยกระทำการค้นคว้าในทานนั้น เต เป็นยาตานาโอนัง ทาสินาทานของเขามิได้บกพร่องไปด้วยเหตุนั้น เต ปุญญาสภากินุน ชนทางไร มีส่วนแห่งบุญนั้นด้วย ตาสมา ยะถาดินามหาพลัง เหตุนั้น ทุกคนเป็นผู้มีจิตไม่ท้อถอย ให้ในที่ใดมีผลมากควรให้ในที่นั้น ปุญญานิปรโลกสมิงปฏิหาโหติปานินันติ บุญย่อมเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าจะนี้แล สัพพพุทธานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง
สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง
พุทธังรัตนังธัมมังรัตนังสังฆังรัตนังเตนะรัตนานังอานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งรัตนสาม เท ทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะ จาตุราเชติสหัส ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์84,000เยตกัตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก ด้วยอานุภาพแห่งพระสาวกของพระชินเจ้า สาเวเตโรคาสาเวเตพยัง สาภะโรทางลอยของท่านสาภะภัยทางลอยของท่าน สาเวเตอันตรายาสาเวเตอุปัตถวา สาภะอันตรายทางลอยของท่านสาภะอุปัตถวาทางลอยของท่าน สาเวเตดุนิมิตาสาเวเตอวมังคลัง สาภะเนียมยรายทางลอยของท่านสาภะอวมงคลทางลอย จงพินาศไป อายุวัฒโกธนวัฒโก ความจำเริญอายุความจำเริญทรัพย์ เสรีวัฒโกยสวัฒโก ความจำเริญสิริความจำเริญยศ บรวัฒโกวันวัฒโก ความจำเริญกำลังความจำเริญวันนะ สุขวัฒโกโห ตุสัพพะ ความจำเริญสุขจะมีแก่ท่านในการทั้งปวง เมื่อความโรคพยาเวลาโสกาสตุ ทุ โรคภัยและเวียนทั้งหลาย ความโศกศัตรูและอุปัทวะทั้งหลาย อเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุจเดยสัง ทางอันตรายทั้งหลายเป็นอเนกจงพินาศไปด้วยเดช ยายาสิทธิทนังลาภังโสทิภาคยัง ความชนะความสำเร็จ ความสวัสดีความมีโชคความสุขกำลัง เยริอายุชวันโนจาภความวุฒิ เส ริอายุและวันนะ ภาความเจริญและความเป็นผู้มียศ สัตวสาจายุจา และอายุยืนร้อยปี เยวะเสเทียภวันตุเต และความตั้งใจเกียรติในความเป็นอยู่จะมีแก่ท่าน ภาวะตุสัพพมัง อาสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธา ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาสุขิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ